สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะไปใช้ prompt นะครับตามตัวอย่างนี้นะครับเพื่อไปสร้างภาพจาก เอ ไอ นะครับในที่นี้จะใช้ Bing Image Creator นะครับ ในการใช้ prompt นะครับสร้างภาพนั้นแนะนำให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โดยการมาพิมพ์ข้อความนะครับใน Google แปลภาษาแบบนี้แหละนะครับจากนั้นก็ดูความหมายเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ prompt ทั้งสามอันนี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ทดสอบเลยนะครับว่ามันจะได้ภาพแบบไหนออกมานะครับ ผมจะเริ่มจาก prompt ที่หนึ่งนะครับคือการสร้างภาพ close up นะครับสามมิติของเด็กไทยจอมซนตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเราก็เริ่มจากเปิด Google ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ Bing Image Creator นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ลิงก์ของ Bing เลยนะครับ แล้วก็ sign in เข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ก็เป็นที่วาง prompt นั่นเองนะครับแล้วเราก็จะมี boost อยู่ สิบห้า นะครับ ผมจะ Ctrl V ลงไปแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นแล้วก็มากดปุ่มสร้างตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับมันก็จะสร้างนะครับภาพตาม prompt นี้นะครับ ถ้าเราใช้ prompt ภาษาไทยเนี่ยนะครับ งานที่ออกมาจะไม่ค่อย สมบูรณ์เหมือนกับ ภาษาอังกฤษเท่าไหร่นี่นะครับออกมาแล้วนะครับสี่ภาพนะครับ เป็นภาพเด็กชายนะครับนี่ถือขนมปังแม่กำลังวิ่งไล่อยู่เห็นไหมครับนี่มีทั้งหมดสี่ภาพเราก็เลือกใช้ได้เลยนะครับว่าเราต้องการเอาภาพไหนนะครับไปนี่น่ารักมากๆเลยนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว prompt ที่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราจะใช้ prompt ที่สองก็ทำเหมือนกันครับเราก็นะครับเป็นภาพที่แม่อุ้ม กลับบ้านละนะครับเราก็ Copy มานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ Ctrl A กด Delete ทิ้งไปแล้วก็ Ctrl V prompt ตัวใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็กดสร้างได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะเตรียม prompt อันที่สามนะครับอ่ะ Copy ไว้เลยนะครับ Ctrl C นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับเรามาดูนะครับตรงนี้ ว่าภาพที่นะครับแม่พากลับบ้านจะเป็นยังไงอ่านี่นะครับแม่พากลับบ้านแล้วนะครับน่ารักมากๆเลยอบอุ่นมากๆเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับน่ารักมากนะครับเป็นภาพวิถีไทยชุมชนไทยอะไรเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วภาพสุดท้ายครับนี่นะครับไปดูซินะครับเขาใส่ชุดไทยออกไปวิ่งเล่นมันจะเป็นภาพยังไงนะครับ ซึ่งนะครับเท่าที่ลองใช้ prompt นี้นะครับในการสร้างภาพจาก เอ ไอ นะครับ ถือว่า Bing Image Creator เนี่ยนะครับ สื่อสารภาพออกมานะครับให้น่าสนใจมากๆเลยนี่นะครับน่ารักมากเลยเห็นไหมครับนะครับ นี่นะครับเป็นภาพ น่ารักนี่ครับนี่นะครับแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะใช้ภาพเหล่านี้นะครับ ไป ใช้งานต่อได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะไปประกอบสื่อเอาไปไปทำงานอย่างอื่นก็ได้เลยนะครับ ก็ถือว่า พร้อมทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวแชร์ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับสำหรับใครที่อยากลองนะครับ หรือว่าอยากฝึกนะครับใช้คำสั่ง จาก Bing นะครับในการ สร้างภาพด้วย เอ ไอ นั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ